It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 395 วันนี้อยู่กับผมจุลดิษฐ์ ดิษยนันท์นะครับ ในโลกธุรกิจสิ่งหนึ่งที่จริงแท้แน่นอนเฉกเช่นเดียวกับความตายและภาษี ก็คือความเปลี่ยนแปลงคือคลื่นความเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ซึ่งเปรียบดั่งคลื่นยักษ์ในมหาสมุทรที่มาเป็นระลอกอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดยั้ง คลื่นพายุที่โดยเฉพาะในเวลานี้นะครับมีอัตราเร่งสูงสุดกว่าที่เคยมีมา ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้นำที่แท้จริงย่อมยอมรับความเป็นไปของธรรมชาติ และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอ และพวกเขาทำได้อย่างไร ปัจจัยอะไรที่ประกอบกันเป็นฐานรากสำคัญ ให้ผู้นำเหล่านี้ยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ผ่านการทดสอบและพิสูจน์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า จนขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำเหนือกาลเวลาได้ วันนี้ผมขอพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับบันได 9 ขั้น สู่การเป็นผู้นำประสิทธิภาพสูงในองค์กร ที่ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมไหน บริษัทอะไรกระทั่งอายุเท่าไหร่ ก็สามารถฝึกฝนและก็พัฒนาความเป็นผู้นำของคุณ ผ่านคุณลักษณะอันเหนือกาลเวลานี้ได้อยู่เสมอนะครับ ขั้นแรกครับ ต้องรู้รอบด้าน Be well rounded แม้การเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจะยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะครับ แน่นอนว่าการที่เราเนี่ยจะขึ้นมาเป็นผู้นำเป็น Head of หรือเป็น VP ในแขนงใดแขนงหนึ่งเนี่ย จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ด้านนั้นๆเป็นพิเศษ แต่อย่างไรก็ตามหากเราต้องการจะเป็นคนเหนือคนเป็นผู้นำที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง ก็ยังจะต้องเป็นคนที่ครบเครื่องในด้านอื่นๆในเรื่องอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งความครบเครื่องในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นที่สุดเป็น the best ในทุกด้านที่เหลือ แต่หากลองสังเกตดูแล้วเนี่ยพวกเขาเหล่านี้มักจะเก่งพอๆกันหรือเหนือกว่าคนอื่น เหนือกว่าคนทั่วไป ในด้านอื่นๆด้วยในคุณสมบัติด้านอื่นๆที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของผู้นำนะครับ เช่นการบริหารจัดการคน การเงิน ทักษะการขาย มนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่นแล้วก็อีกมากมายเลย ก็จึงขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าคุณผู้ฟังไม่จำเป็นจะต้องเก่งที่สุดในทุกๆด้านก็ได้ แต่เพื่อจะก้าวสู่การเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยก็ควรจะเก่งใช้ได้ในด้านอื่นๆนอกเหนือจากองค์ความรู้และทักษะเฉพาะทางจนสามารถพูดได้เต็มปากว่า คุณคือผู้รู้รอบทิศนะครับ ขั้นที่ 2 ครับ ต้องเป็นนักสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวก Be a positive influence หนึ่งในบทเรียนสำคัญของชีวิตที่มีคุณค่ายิ่งต่อโลกธุรกิจ ที่เราได้รับการพร่ำบอกพร่ำสอนมากันอยู่เสมอๆเนี่ย ก็คือการพยายามคิดบวก พยายามคิดบวกเข้าไว้นะครับ ซึ่งคำสอนนี้ไม่แน่ใจสำหรับหลายๆท่านมันอาจจะดูล้าสมัยไปด้วยความที่โลกนี้เราเต็มไปด้วยพลังงานเชิงลบเต็มไปหมด จนเราคิดกันแล้วจริงๆว่าเอ๊ะการพยายามคิดบวกเนี่ยมันโลกสวยเกินไปหรือเปล่า แต่ผู้นำที่ดีเนี่ยก็ยังจะมักเชื่อเสมอนะครับว่า เขาเนี่ยสามารถคิดแล้วก็ตอบสนองอย่างแตกต่างออกไปได้ต่อสิ่งที่เขาประสบพบเจอ คือแทนที่จะถูกพลังงานลบเหล่านั้นกลืนกินเข้าไปอีกคนหนึ่งเนี่ยกลับเลือกที่จะปล่อยพลังบวกเข้าสู้ ดังนั้นอะไรที่ดูจะเป็นปัญหาบ่อยครั้งจึงถูกแทนที่ด้วยคำว่าโอกาส หรือความท้าทาย พลังงานเหล่านี้เปรียบเสมือนไวรัสที่แพร่กระจายได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ ดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับคุณ 100% ว่าจะเลือกแพร่กระจายพลังงานที่เป็นการบั่นทอนทั้งจิตใจตนเอง แล้วก็คนรอบข้าง หรือแบบที่ทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนาน น่าทำงานแล้วก็น่าอยู่ ขั้นที่ 3 ครับ ต้องเป็นนักพูดที่เก่ง จริงๆ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาให้คำนิยามข้อนี้ว่า improve your public speaking หรือคอยพัฒนาทักษะการพูดในที่ชุมชนอยู่เสมอนะครับ เพราะหากปราศจากซึ่งความมั่นใจที่จะพูดต่อหน้าคนหมู่มากแล้วเนี่ย ก็ยากมากเลยที่ผู้นำจะสามารถชักนำผู้คนให้คล้อยตามความคิดหรือทัศนคติของตนเอง ซึ่งทักษะการพูดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ฝึกฝนให้เก่งกันได้นะครับ แม้วันนี้คุณจะยังไม่เก่งก็ตาม ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในฐานะผู้นำคนแล้วหรือไม่ก็ตาม ก็ขอให้นำพาตนเองเนี่ยออกไปหาโอกาสที่จะได้ฝึกฝนแล้วก็สร้างประสบการณ์การพูดในที่ชุมชนอยู่เสมอๆ บ่อยจนกระทั่งคุณไม่เหลือความประหม่าหรือตื่นเต้นอยู่อีกเลยในครั้งต่อไปที่จะต้องพูดในที่ประชุม หรือนำเสนองานให้ลูกค้านะครับ ต่อที่ขั้นที่ 4 ครับ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน be humble เมื่อฟัง2ข้อแรกจบแล้วเนี่ย คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกฮึกเหิม แล้วก็คล้อยตามเอาว่าการจะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องพูดให้มาก พูดให้เก่งเข้าไว้ จะต้องนำอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแม้จะไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไรกับการเป็นคนพูดมากพูดเก่ง แต่ก็ไม่สามารถขาดสิ่งสำคัญในข้อนี้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือความถ่อมตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำเก่งๆ ล้วนตระหนักเป็นอย่างดี พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้องประชุม ผู้ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์โชกโชน แต่บ่อยครั้งด้วยความตระหนักถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยึดตนเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนี้เอง ก็มักจะให้โอกาส รับฟังแล้วก็ปล่อยให้ผู้อื่นเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นอยู่เสมอๆ ซึ่งแม้จะขัดใจบ้างณชั่วขณะนั้นนะครับ แต่ก็พร้อมจะเหยียบอีโก้ของตัวเองนะให้มิด แล้วก็ปล่อยให้ผลลัพธ์ของการทำงานเป็นเครื่องพิสูจน์ ขั้นที่ 5 ครับ เป็นนักบริหารความสัมพันธ์ prioritize interpersonal skills ความสัมพันธ์เนี่ยคือกุญแจสู่ทุกความสำเร็จในแวดวงธุรกิจเลยนะครับ อันที่จริงสู่ทุกความสำเร็จในชีวิต พูดอีกนัยหนึ่งข้อที่ 5 นี้เนี่ยก็คือเรื่องของคนนั่นเอง คนซึ่งเป็นฐานรากเป็นรากฐานสำคัญสำหรับกิจการการงานใด ๆ ก็ตาม จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้นำที่จะต้องลงทุนในเวลานะครับ ที่จะเข้าไปพัฒนาความสัมพันธ์กับทีม รับฟังแล้วก็เคารพทุกความคิดเห็น และระมัดระวังการใช้คำพูดและการกระทำกับผู้อื่นอยู่เสมอ จนพูดได้เต็มปากว่าลูกน้องเนี่ยเกรงใจเราไม่ใช่เพราะตำแหน่งหน้าที่การงานของเรา แต่เป็นวิธีการปฏิบัติที่เขาได้รับจากเราจนทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสและก็ความเคารพอย่างแท้จริงนั่นเอง ขั้นที่ 6 ครับ ต้องเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น commit to deadlines ในสมัยนี้ไม่ว่าเราในฐานะผู้นำเองก็ตามเนี่ยนะครับ จะอยากมี work life balance แค่ไหนก็ตาม แต่มันก็จะมีบางครั้งที่ deadline ของงานเนี่ยถูกจัดให้สำคัญอยู่เหนือความยึดมั่นถือมั่นในสมดุลชีวิตที่เราอยากจะมี หมายความว่าบางครั้งการเป็นผู้นำก็ยินดีจะต้อง go extra mile หรือออกนอกตำราบ้างนะครับ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงตามที่ได้รับปากไว้กับปาร์ตี้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้า อันจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือที่ผู้อื่นรู้สึกว่าสามารถฝากความหวังและไว้ใจเราได้เกิน 100% ขั้นที่ 7 ครับ จะเป็นผู้นำที่ยืนระยะได้ยาวๆเนี่ยจะต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเอง Take care of yourself นะครับ แม้ว่ามันอาจจะมีบางครั้งที่อย่างที่เกริ่นไปในขั้นที่ 6 เมื่อสักครู่เนี่ยที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องเสียสละมากกว่าผู้อื่น แต่นั้นก็ไม่ได้สำคัญมากไปกว่าการดูแลร่างกายและจิตใจของตนเองให้ดีอยู่เสมอ ถามว่าจะทำได้อย่างไรนั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยมีวิธีการจัดการบริหารจัดการชีวิตของตนเองแตกต่างกัน แต่คีย์สำคัญมันก็คือหากต้องการที่จะยืนระยะการเป็นผู้นำให้ได้ยาวๆแล้วเนี่ย การค้นพบวิธีซึ่งจะสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้นำเนี่ยควรจะทำเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ เพราะสิ่งนี้เองเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความคิดที่เฉียบคม ตลอดจนสามารถเผื่อแผ่พลังบวกให้แก่ผู้อื่นได้อยู่เสมอๆและอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่ 8 ครับ ต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ keep reskilling ผู้นำมักเชื่อเสมอนะครับว่าองค์ความรู้เนี่ยมีวันหมดอายุ สิ่งที่ตัวเองร่ำเรียนหรือสั่งสมมาเนี่ยวันหนึ่งก็จะไม่สามารถใช้งานได้ หรือจากสัดส่วนประโยชน์ของมันต่อการนำมาปรับใช้ในหน้าที่การงานจาก 80-90% มันอาจจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเหลือ 30 หรือ 20% ก็ได้ ดังนั้นเส้นทางการเรียนรู้และพัฒนาตนเองจึงเปรียบดั่งการวิ่งมาราธอนที่จะต้องทำอย่างไม่หยุดทำไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตการทำงานนั่นเองครับ และอันที่จริงนี่เป็นเพียงทางเลือกเดียวที่จะทำให้คุณสามารถยืนระยะในโลกธุรกิจได้ คือคุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นที่ 9 บันไดขั้นสุดท้ายครับ ต้องพึ่งพาตนเองได้ be self sufficient เมื่อครั้งยังที่คุณผู้ฟังอาจจะยังละอ่อนเข้ามาทำงานใหม่ๆนะการมีหัวหน้าคอยควบคุมสอดส่องดูแลว่างานเรียบร้อยดีหรือไม่อย่างไร ก็ถือเป็นเรื่องปกติที่เข้าใจได้ ต่อเมื่อถึงจุดหนึ่งที่บทบาทเปลี่ยนจากพนักงานระดับ Operation สู่การเป็นผู้นำ สิ่งหนึ่งที่ผู้นำจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้เป็นอันดับแรกๆอีกอย่างหนึ่ง คือทักษะการพึ่งพาตัวเองครับ อันหมายถึงการทำงานสำเร็จตามเป้าหมาย โดยไม่ต้องมีใครมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชอีกต่อไป แล้วงานก็ยังสำเร็จออกมาได้ด้วยดี หรือเหนือความคาดหมายด้วยซ้ำไป และทั้งหมดนี้ก็คือบันได 9 ขั้นครับ สู่การเป็นผู้นำเหนือกาลเวลา ว่าด้วยคุณสมบัติที่หากคุณผู้ฟังมีครบทุกข้อแล้วแล้วก็ ไม่ว่าคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงจะรุนแรงสักแค่ไหน คุณผู้ฟังก็จะยังสามารถยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง ไม่โอนอ่อนไปตามกระแสลมอย่างแน่นอน วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่มาออกแบบและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ ขอบคุณครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.